การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน สี่ ด้าน หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง สาม มีงานทำ มีอาชีพ สี่ เป็นพลเมืองดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
โรงเรียนบ้านมูโนะได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา สู่การปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้วยรูปแบบร่วมพัฒนา PPDCA เพื่อให้ผู้เรียนเกิดคุณลักษณะตามพระบรมราโชบายทั้งสี่ด้าน ที่มุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน มุ่งหวังให้ผู้เรียนมีคุณธรรม เป็นคนดีของสังคม โรงเรียนได้นำแนวคิดศาสตร์พระราชา เน้นระเบิดจากข้างใน เข้าใจเข้าถึงพัฒนา ในการจัดการศึกษาของโรงเรียนลงสู่ห้องเรียน เพื่อพัฒนาผู้เรียนเกิดความรู้อย่างยั่งยืน โดยมีกระบวนการขับเคลื่อนดังนี้ P ภาคีร่วมพัฒนา โรงเรียนได้ร่วมกันทำข้อตกลงสร้างภาคีเครือข่าย ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา เครือข่าย ผู้ปกครอง ผู้นำศาสนา ผู้นำชุมชน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล สถานีตำรวจภูธรมูโนะ รวมไปถึงสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน ยี่สิบสาม ปัตตานี ยี่สิบห้า นราธิวาส วิทยาลัยการอาชีพสุไหงโกลก วิทยาลัยการอาชีพตากใบ ในการสนับสนุนการดำเนินงานของโรงเรียน อันจะนำไปสู่การวางแผนและพัฒนาการจัดการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยั่งยืน P Plan การวางแผน ผู้บริหารคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ร่วมกันวางแผนการจัดกิจกรรมให้สอดคล้องตามบริบท และพระบรมราโชบายด้านการศึกษาทั้งสี่ด้าน มีการกำหนดเป้าหมาย ตัวชี้วัดที่ชัดเจน และกำหนดโครงการลงสู่แผนปฏิบัติประจำปี มีการแต่งตั้งคำสั่งคณะทำงาน เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และบรรลุเป้าหมายที่วางไว้ D ดู การลงมือทำ โรงเรียนได้ดำเนินการพัฒนาบุคลากรทางการศึกษา โดยจัดการอบรม สัมมนา มีการปรับปรุงหลักสูตร และแผนการจัดการเรียนรู้ บูรณาการคุณลักษณะสี่ด้านเข้าสู่หลักสูตร ส่งเสริมให้มี และใช้แหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา มีการจัดกิจกรรมหรือโครงการ เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้ตามแนวทางพระบรมราโชบายด้านการศึกษาทั้งสี่ด้านดังนี้ ดี หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง โรงเรียนได้ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจ และเจตคติที่ดีต่อบ้านเมือง ผ่านกิจกรรมวันสำคัญของชาติ และสถาบันพระมหากษัตริย์ กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา กิจกรรมร้องเพลงชาติหน้าเสาธง และกล่าวคำปฏิญาณตนทุกเช้า ดีสอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม ผู้เรียนรู้จักแยกแยะสิ่งที่ผิดชอบ ชั่วดี ปฏิบัติแต่สิ่งที่ถูกต้องเป็นแบบอย่างที่ดีในสังคม และช่วยกันสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง โดยมีกิจกรรมโครงงานคุณธรรม โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โครงการโรงเรียนสุจริต ดีสาม มีงานทำ มีอาชีพ ผู้เรียนได้รับการฝึกฝนและอบรมด้านอาชีพในสถานศึกษา รู้จักตนเองในการประกอบอาชีพในอนาคต ปลูกฝังให้มีนิสัยรักในการทำงาน ทำงานเป็น มีความอดทน มีความมุ่งมั่นพยายามจนสามารถทำงานนั้นบรรลุผลสำเร็จ ซึ่งโรงเรียนได้ดำเนินการผ่านกิจกรรม โครงการส่งเสริมทักษะอาชีพ โดยน้อมนำพระบรมราโชบายในหลวงรัชกาลที่สิบ ด้านมีงานทำ มีอาชีพ ดีสี่ เป็นพลเมืองดี ผู้เรียนมีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม โดยมีกิจกรรมจิตอาสา ทำความดีด้วยหัวใจ กิจกรรมวันสำคัญเกี่ยวกับวัฒนธรรมท้องถิ่นและความเป็นไทย กิจกรรมวัยใสหัวใจประชาธิปไตย สภานักเรียน กิจกรรมจิตอาสา ลูกเสือบำเพ็ญประโยชน์ สี่ การตรวจสอบ โรงเรียนมีการตรวจสอบนิเทศติดตามการดำเนินงาน มีการสะท้อนกลับเพื่อรวบรวมข้อมูล การวัดและประเมินผลการดำเนินงาน โดยใช้แบบดำเนินกิจกรรม เอ การปรับปรุง มีการสรุปผลและถอดบทเรียน โดยใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้วิชาชีพ หรือ พี แอล ซี มีการวิเคราะห์ค้นหาปัญหาเพื่อนำไปปรับปรุงและพัฒนากิจกรรม โรงเรียนบ้านมูโนะจะเป็นสถานศึกษาที่พร้อมบ่มเพาะพัฒนาผู้เรียนและสร้างคนดีให้แก่บ้านเมืองต่อไป